สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fa&Four BARBER Shop นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็จะมาทดลองใช้โฟมโกนหนวดนะครับของยิลเลตนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับแนะนำนะครับใบมีดยิลเลตต์ลอนดอนบริดจ์นะครับ ค่อนข้างโกนง่ายโกนลื่นนะครับราคาไม่แพงนะครับ ในส่วนของยิลเลตนะครับมันก็จะมีโฟมโกนหนวดได้นะครับ เบื้องต้นผมจะฉีดโฟมไปเลยนะครับ อาจจะไปต้องเยอะเหมือนในคลิปก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้พู่โกนหนวดนะครับจุ่มน้ำเล็กน้อยนะครับ ก็พอมันหมาดนะครับแล้วก็ ยีให้ทั่วนะครับเกิดถ้าเราไม่จุ่มน้ำเลยก็จะแห้งไวนะครับ อันนี้ผมจะอยู่มุมซ้ายนะครับ โดยจะเริ่มโกนจากแก้มขวาของลูกค้าก่อนนะครับ อันนี้แล้วแต่ท่านใดถนัดนะครับอันนี้ผมจะถนัดแบบนี้นะครับ แล้วก็จะโกนเข้าหาตัวนะครับค่อยๆนะครับค่อยๆนี่สังเกตดูว่าจะดึงหนังให้ตึงนะครับ จะโกนฝั่งบริเวณแก้มก่อนนะครับเพื่อที่เคลียร์โฟมออกนะครับ ไม่ให้ติดมือลื่นนะครับ ค่อยๆทำทีละนิดทีละนิดเลยครับ ยังไงก็ลองหามาใช้ดูนะครับ โกนค่อนข้างง่ายนะครับ อันนี้ลูกค้าหนวดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ขึ้นหนานะครับวางใบมีดแล้วก็ ลากเบาๆก็หลุดนะครับ ใบมีดเขาคมดีจริงๆนะครับยิลเลตนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ฝั่งเดิมอยู่นะครับ ช่วงบริเวณจมูกนะครับก็ดึงสันจมูกขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ ค่อยๆลากมีดโกนลงมานะครับ การโกนหนวดนะครับมันก็จะบอกวิธีการแบบเป๊ะๆไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละท่านด้วยนะครับ เพราะว่าผมเองก็ดูของหลายท่านหลายอาจารย์นะครับแต่ก็ไม่ค่อยถนัดนะครับก็ค่อยนำมาเป็นแนวทางนะครับแล้วก็มาประยุกต์ใช้นะครับ แล้วเราก็เลือกมุมที่เราถนัดเองนะครับ นี่ก็ย้ายมุมกล้องมานะครับแต่ตัวผมเองนี่ยังอยู่จุดเดิมอยู่นะครับ เมื่อเสร็จจากแก้มขวานะครับก็มาต่อแก้มซ้ายนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ขยับที่ไปไหนนะครับ สำหรับโกนหนวดคนแก่ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เพราะงั้นต้องพยายามดึงหนังให้ตึงนะครับ เพราะว่าหนังค่อนข้างจะย่นนะครับ ค่อยๆสะกิดเบาๆนะครับ ไม่ต้องลากยาวนะครับ ค่อยๆสะกิดไปทีละนิดทีละนิดนะครับ เนื่องด้วยใบมีดนะครับ ค่อนข้างคมอยู่แล้วนะครับวันนี้ จะทำให้เราโกนง่ายนะครับ เมื่อโกนไปสักพักนะครับ ก็จะรู้สึกว่าโฟมค่อนข้างแห้งนะครับ อันนี้ก็แก้ไขโดยใช้พู่นะครับ จุ่มน้ำเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ค่อยยีใหม่นะครับ เท่านี้ก็จะได้โฟมที่ พอเหมาะสำหรับการโกนหนวดนะครับ ส่วนบริเวณใต้คางนะครับ อันนี้ก็โกนยากนิดนึงนะครับ ก็เพื่อนๆน้องๆนะครับ พยายามใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับ กดไปแล้วก็อ้าออกนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้หนังมันตึงนะครับ ก็จะทำให้เราโกนง่ายขึ้นนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนมุมนะครับ ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเก็บส่วนที่เหลือนะครับ อันนี้ คุณลุงแกมีหนวดค่อนข้างเยอะนะครับ ใต้ริมฝีปากนี่ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็จะเคลียร์ช่วงบริเวณคางออกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมานะครับ ก็พยายามนะครับ ใช้หลายๆส่วนของใบมีดนะครับ บริเวณใต้ริมฝีปากนะครับ คุณลุงมีหนวดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะโกนขวางนะครับ แต่เพื่อนๆน้องๆนะครับ ก็ต้องระวังระมัดระวังด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะดูเฉพาะส่วนที่เราจะโกนอย่างเดียวนะครับ ดูช่วงท้ายใบมีดด้วยนะครับ เดี๋ยวอาจจะบาดโดนจมูกได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ อันนี้ผมก็ดูเล็งดูแล้วนะครับ ว่าไม่โดนนะครับ ต้องค่อยๆทำนะครับ ดูทุกส่วนของใบมีดนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาเก็บส่วนที่ใต้คางส่วนที่เหลือนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ดึงหนังให้ตึงนะครับ ค่อยๆลากมีดเบาๆนะครับ ไม่ต้องลากยาวนะครับ ตอนการโกนหนวดนะครับ ของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆน้องๆก็สามารถดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับ ค่อยๆทำค่อยๆฝึกนะครับ เดี๋ยวก็ คล่องนะครับ ตอนนี้ผมเองนะครับ ก็ยังไม่คล่องมากนะครับ แต่ก็ใช้เวลานานนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าโกนได้นะครับ ไม่มีบาดแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ